สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆนักเรียนนะครับ รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ที่ชมรายการโชคดีที่มีครูของเราอยู่ตอนนี้ทางช่อง ซี ซี ที Channel นะครับ อาจจะเห็นว่าวันนี้เรามาแปลกฮะ เรามาในบรรยากาศของอยู่ในห้องอยู่ในสตูดิโอนะครับ แน่นอนครับในช่วงเวลาแบบนี้เราก็ต้อง New Normal นะฮะ แล้วก็ New พิธีกรอย่างผมด้วยนะครับ แคนอติรุจกิติพัฒนะนะครับแน่นอนว่าวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะฮะกับคุณครูแล้วก็นักเรียนถึงเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวนี่แหละฮะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้การเรียนการสอนนั้นต้องเปลี่ยนไป คุณครูและนักเรียนนั้นจะต้องรับมือและปรับตัวอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปคุยกันเลยครับ เอาละครับ จะบอกว่าวันนี้เรามีคุณครูที่จะมาคุยกับเราเนี่ยสามท่านนะครับ ซึ่ง สาม คนอยู่ สาม ที่นะฮะ วันนี้เราพูดคุยกันผ่านระบบออนไลน์ครับ ท่านแรกก็คือนะฮะ ผอ.มารินาโรงเรียนตชด.บ้านถ้ำหินจังหวัดราชบุรี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ ท่านที่สองนะครับ ผอ.ชัยรัตน์โรงเรียนวัดหัวโพ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สามครับ คุณครูตั๊กครับ คุณครูวิทยพงษ์ชัยหานาม โรงเรียนวัดมงคลโคทาวาส จังหวัดสมุทรปราการเขตสองครับ สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ทั้งสามท่านเรียกว่าอยู่คนละมุมเลยนะฮะ พอมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องปรับในหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงเรื่องของโรงเรียน เรื่องของระบบการศึกษาด้วย เอาความรู้สึกแรกก่อนดีกว่าว่าตอนที่ประกาศมาว่าโรงเรียนที่อยู่ใน ยี่สิบแปด จังหวัดพื้นที่สีแดงจะต้องหยุดแล้วก็ไปเรียนระบบแบบที่เราต้องคิดกันเองขึ้นมาตอนนั้นความรู้สึกแรกที่มีคำสั่งนี้มาเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วงแรกที่ประกาศโควิดระบาดช่วงแรกเนี่ยเราก็หยุดไปแล้วครั้งหนึ่ง เรามีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ onsite แล้วก็ on hand อยู่แล้ว
ครับ
พอประกาศครั้งนี้เนี่ยเราก็นำแผนเดิมกลับมาใช้ครับ ของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เรา onsite ได้ก็คือเว้นระยะห่าง แต่มีคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าให้ปิดเลย พอปิดเลยปุ๊บเนี่ยเราก็เป็น on hand กับออนไลน์ ออนไลน์ก็คือเรียน ดี แอล ที วี สำหรับเด็กที่มีสัญญาณโทรทัศน์และกล่องรับสัญญาณถึง ส่วนเด็กบางส่วนที่มันไม่ได้จริงๆเนี่ยคือไม่มีอะไรเลย โทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเนี่ยก็เป็น on hand ครับ แบบส่งแบบฝึกรายงานและนัดหมายเจอกันทุกอาทิตย์
อืม
ของโรงเรียนตชดก็ใช้วิธีการแจกใบงานค่ะ โดยการฝากเพื่อนบ้านไป หรือว่าผู้ปกครองเข้ามารับที่โรงเรียน แต่ถ้าเราไม่สามารถใช้ทั้งสองกรณีนี้ได้ ในวันเสาร์จะมีคุณครูเอาใบงานไปให้เด็กๆที่บ้านค่ะ
ลำบากมากๆกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ก็ไม่ลำบาก แต่เราลำบากในการที่เราจะเข้าไปที่ตั้งของเขามากกว่าค่ะ คือเด็กที่บ้านเขาค่อนข้างจะอยู่ไกล ระยะทางก็คือประมาณสิบกิโลอะค่ะ
สิบกิโลในพื้นที่ที่เดินทางยากด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่อุปสรรคหลักเหมือนกันนะฮะ มาที่คุณครูตั๊กครับ
อันนี้ต้องเท้าความก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวของเด็กๆเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของส่วนตัวของผู้ปกครอง ซึ่งท่านก็จะทำงานกันตอนกลางวัน กว่าเด็กจะได้อยู่ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆเหล่านี้ครับ ก็จะต้องตกเป็นตอนที่พ่อแม่ผู้ปกครองเลิกงานไปแล้ว เราก็เลยทำการให้คุณครูครับในแต่ละรายวิชาเนี่ยทำเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดจะช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ตามนะครับ ทำเป็นคลิปแล้วก็ทำใบงานที่เป็นตัวของปริ้นกระดาษออกมา แล้วก็นัดเด็กมารับ อย่างเช่น วันจันทร์เป็นเด็กปหนึ่ง วันอังคารเด็กปสองมารับ อย่างเงี้ยครับ ก็แบ่งเป็นวัน แต่ว่าเรื่องของการเรียนอาจจะไม่สามารถวิดีโอคอลเรียนออนไลน์ได้ ก็เนื่องจากที่อย่างที่บอกครับว่าเด็กไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อยากจะให้หน่วยงานกสศเนี่ยนะครับช่วยเหลืออะไรได้บ้าง แล้วอยากจะให้ช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ขอเริ่มที่คุณครูชัยรัตน์ครับ
กองทุนกสศเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ อย่างรอบแรกเนี่ยก็มีเงินเงินค่าครองชีพให้คนละหก ร้อย อันนั้นนะพอลงมาปุ๊บผมก็รีบรีบจ่ายเลยครับ
เหมือนถ้าเป็นชุดที่แล้วเราเรียกว่าเงินโควิดที่ว่าเด็กเขาได้มาหกร้อยตรงนั้นผู้ปกครองขอบคุณกันใหญ่โตเพราะว่าเขาสามารถช่วยเด็กๆได้เยอะในเรื่องของอาหารที่เขาจะต้องมาพักอยู่ที่บ้านนะคะ ช่วงที่เขาไม่ได้มาโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมครับ
สำหรับครอบครัวที่ที่เขายากลำบากจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันสร้างประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมว่ามันคือการช่วยเหลือกันได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆครับ
อืม
ก็อยากให้กสศ ช่วยพิจารณาในรอบนี้นะครับว่าผู้ปกครองตกงานเยอะนะครับ แล้วก็ธรรมดาก็ยากจนอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ ทีนี้ผมอยากให้กสศเนี่ยช่วยพิจารณาค่าครองชีพตรงนี้เพิ่มมาด้วย
ครับผม
นอกจากทุนทุนที่เคยได้รับเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผมคำถามสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวถามคุณครูทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เป็นห่วงเด็กๆในเรื่องอะไรบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้กำลังใจคุณครูด้วยกันด้วยนะฮะเริ่มที่คุณครูชัยรัตน์ก่อนเลยครับ
ช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้แล้วก็เรียนออนไลน์แบบนี้ แล้วผมไม่รู้ว่ามันจะเลิกเมื่อไหร่ แล้วเด็กๆที่มันด้อยโอกาสอยู่แล้ว การศึกษาก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย จะทำให้เขาพลาดโอกาส
อืม
เอ่อ ก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ เราเป็น new normal โดยแท้จริง ครูรุ่นเราเนี่ย สี่สิบจะห้าสิบแล้วเนี่ย ก็ต้องเริ่มปรับตัวที่จะต้องกลับมาใช้เทคโนโลยี ระบบช่วยเหลือดูแลเด็กที่จะต้องเข้าเรียนเข้ากลุ่มเข้าอะไรเงี้ย ก็ต้องปรับไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นยุคปรับตัวจริงๆนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ลองปรับตัวเข้ามาสู่ในโลกของออนไลน์ มันจะช่วยให้คุณครูเข้าถึงตัวเด็กได้ง่ายขึ้น แม้เราจะถูกกักตัวให้อยู่ห่างกันกับเด็กของเราก็ตาม
ครับ
ขอฝากให้เด็กๆนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ให้พวกหนูอดทนในวิกฤตแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตามต่างก็ได้รับผลกระทบทั้งนั้นทางด้านของผู้ใหญ่คุณครูไม่คิดจะทอดทิ้งพวกหนูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้พวกหนูอดทนจนกว่าสภาวะต่างๆจะกลับคืนมา
เพราะครูฝากถึงเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคนนะคะ ที่จะต้องทุ่มเทแรงกายในการลงพื้นที่มากกว่าเวลาปกติ พอมามีสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เราอาจจะต้องลงพื้นที่บ่อยขึ้นนะคะในเรื่องของความปลอดภัยของคุณครูในการเดินทางลงพื้นที่
อืม
ฝากถึงคุณครูนะคะ ให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ว่าพื้นที่ที่เราลงไปมันจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ก็ฝากคุณครูดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ
ให้กำลังใจกับคุณครูทุกท่านนะครับ ที่มีความพยายามที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้ที่จะหลุดพ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางกองทุนกสศด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีทุนกสศนี้เข้ามาเนี่ย เราเป็นผู้บริหารเนี่ย เรายังคิดไม่ออกเลยจะแก้ปัญหาให้เขาได้อย่างไร
เหมือนกับท่านผอ.ชัยรัตน์ว่าลำพังแต่งบประมาณจะให้เราจัดการศึกษาเราคงไม่ครอบคลุมไปถึงครอบครัวของเด็กๆ พอมีเงินกสศมาช่วยตรงนี้ อย่างบางทีเราอยากจะให้เด็กๆเขามีอะไร เราก็บอกว่าเงินกสศไงที่โรงเรียนจ่ายให้ไป
ขอบคุณมากๆครับกสศที่ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วก็ไม่ใช่แค่ช่วยสิ ต้องเรียกว่าเป็นที่พึ่งได้เลย ผมขออนุญาตอย่าทิ้งเด็กๆของพวกเราเลยนะครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า เขาจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศในวันที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ดู หรืออาจจะวันที่เราแก่ชราแล้ว เด็กกลุ่มนี้คือตัวแทนที่จะทำให้ประเทศของเราเดินหน้า ขอบคุณมากๆครับ
ครับเชื่อว่าวันนี้เราได้เห็นหลายมุมมองนะที่บางทีคนนอกเราไม่ได้ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงสิ่งที่คุณครูแต่ละคนต้องเจอเนี่ยเยอะขนาดไหนยังไงส่งกำลังใจให้ครับในรายการโชคดีที่มีครูนะครับเชื่อว่าทุกคนเป็นฮีโร่ของเด็กๆแน่นอนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สู้ๆนะฮะและหวังว่าสถานการณ์จะผ่านไปอย่างรวดเร็ววันนี้ขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับได้พูดคุยกับคุณครูทั้งสามท่านนะฮะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่บางทีเราก็ไม่ได้ทราบนะครับส่งกำลังใจครับส่งกำลังใจและขอให้คุณครูทุกคนสู้ๆนะฮะถึงแม้เราจะห่างไกลแต่ว่าเราไม่ห่างกันนะครับเอาละครับและแล้วก็มาถึงช่วงครูถามเราตอบนะครับซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตที่คุณครูนั้นสงสัยแล้วก็ส่งเข้ามาเดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้สำหรับคำถามยอดฮิตที่สุดนะฮะถามมาจากคุณครูชมฤทัยปัจเจกครับถ้าเกิดอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะถามมาว่าการมอบเงินสดที่โรงเรียนในสถานการณ์โควิดต้องทำแบบเดิมหรือไม่พอดีในพื้นที่มีคนติดโควิดนะฮะคุณครูถามมาไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะฮะแต่เราจะตอบยาวครับเพราะว่ามันมีหลายข้อมากๆซึ่งการจ่ายเงินทุนเสมอภาคในภาคเรียนที่ สองทับสองพัน พันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะมีการขยายเวลาการจ่ายเงินครับจากเดิมเนี่ยจ่ายภายใน ยี่สิบ วันทำการหลังจากมีประกาศจ่ายเงินในระบบแต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนครับเป็นให้คุณครูนั้นสามารถมอบเงินให้เด็กได้ภายในตลอดภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการขยายเวลามากขึ้นโดยเงินในภาคเรียนนี้ครับจะให้ไปเป็นค่าครองชีพของนักเรียนทุนเสมอภาคจำนวน หนึ่งพัน บาทครอบครัวนักเรียนสามารถใช้จ่ายเป็นค่าเดินทางเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ค่าอาหารสิ่งของที่จำเป็นในช่วงที่มาเรียนไม่ได้หรือว่าจะเป็นค่ายาหรือเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในการดูแลตัวเองให้พ้นจากความเสี่ยงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะฮะคุณครูก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองโดยจะต้องประเมินสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ก่อนโดยอาศัยสี่หลักสำคัญในการจ่ายเงินให้กับเด็กนักเรียนนะครับข้อหนึ่งครับจัดการให้ดีลดความเสี่ยงใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเป็นหลักในการจ่ายเงินครับข้อสองต้องจัดสรรเวลาและพื้นที่ให้ปลอดภัยโดยกำหนดเวลาในการรับเงินจัดพื้นที่ให้ปลอดโปร่งและก็ไม่แออัด ข้อสามครับความร่วมมือถือเป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะฉะนั้นจะต้องแจ้งแนวทางการรับเงินให้นักเรียนและผู้ปกครองรับทราบและเข้าใจไปในทางเดียวกันข้อสี่ถ้าเป็นการให้เชิงรุกครับเงินทุนส่งถึงบ้านครูเดินทางส่งเงินทุนถึงบ้านนักเรียนแต่อันนี้ก็ต้องยึดในหลักความปลอดภัยของคุณครูเป็นหลักด้วยครับนี่คือข้อแรกครับน่าจะคลายข้อสงสัยนะฮะมีอีกข้อหนึ่งครับคราวนี้มาจากคุณครูเบลเอกพลครับถามมาว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับเงินในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ข้อมูลผิดแต่ว่าได้แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องแล้วทำไมรอบภาคเรียนที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงยังไม่ได้รับเงินทุนฮะ คำถามนี้ดีมากครับซึ่งแคนก็มีคำตอบให้คุณครูนะครับนักเรียนทุนเสมอภาคที่ไม่ได้รับเงินในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะเนื่องจากแจ้งชื่อนามสกุลผิดหรือว่าเลขประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขประจำตัวที่ออกโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะไม่ถูกต้องเมื่อคุณครูได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วรับรองครับว่าจะได้รับเงินทุนเสมอภาคในปีภาคเรียนที่สองนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างแน่นอนแต่คำถามที่ครูถามมาก็คือทำไมถึงยังไม่ได้ใช่ไหมครับอธิบายแบบนี้ครับคือเงินที่จะให้ในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะแบ่งจ่ายสองรอบนะครับรอบแรกก็คือคนที่ขอทุนใหม่เลยฮะอันนี้จะได้ก่อนแต่สำหรับคนที่ข้อมูลผิดพลาดเนี่ยจะได้รับทุนในการจ่ายรอบที่สองแน่นอนนั่นหมายความว่าในภาคเรียนที่สองนั้นจะมีการจ่ายสองรอบไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนที่เข้าสู่ระบบจะได้รับเงินทุนอย่างแน่นอนครับ เอาละครับตอนนี้รู้คำตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยครับเป็นกิจกรรมร่วมกับ Facebook Fanpage ของเรานะฮะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่คุณครูนะครับส่งเรื่องราวความประทับใจฮะที่เกิดขึ้นจากรายการโชคดีที่มีครูครับส่งมาได้ต่อเนื่องเลยครับซึ่งเรื่องราวของใครที่ได้รับการคัดเลือกเราจะมีเสื้อสวยๆนะฮะแล้วก็มีหมวกจากกองทุนกสศ มอบให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมครับ เข้าไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันแบบนี้ครับ ทุกวันพฤหัสต้นเดือนทาง ซี ซี ที Channel ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วย สวัสดีครับ